ขึ้นอีกก๊าซหุงต้มถัง สิบห้า กิโลกรัม พุ่งเป็น สี่ร้อยแปด บาท วันนี้ค่ะ หนึ่ง สิงหาคม ราคาก๊าซหุงต้มหรือ แอล พี จี ได้ปรับขึ้นอีกกิโลกรัมละ หนึ่ง บาท ส่งผลให้ก๊าซหุงต้มขนาดถัง สิบห้า กิโลกรัม ปรับขึ้น สิบห้า บาท ราคาขยับขึ้นมาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสาม บาทต่อถัง จากเดิม สามร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ยังไม่นับรวมค่าขนส่งบริการ การปรับราคาดังกล่าวค่ะ เป็นไปตามมติคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงาน หรือกบง ที่ให้ทยอยปรับราคาก๊าซ แอล พี จี ขึ้น สาม เดือน ตั้งแต่กรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเดือนกันยายนจะขยับขึ้นเป็น สี่ร้อยแปด บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัม เพื่อลดผลกระทบกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง โดยข้อมูลล่าสุดค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ติดลบ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท แบ่งเป็นบัญชีน้ำมันติดลบ เจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท และบัญชีแก๊ส แอล พี จี ติดลบ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ ซึ่งปัจจุบันรัฐยังช่วยเหลือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มแก่ผู้มีรายได้น้อย ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อ สาม เดือน มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบ กันยายน และหลังจากวันที่ สามสิบ กันยายนจะมาพิจารณาสถานการณ์อีกครั้งค่ะ